สวัสดีครับมาแล้วนะครับรายการร้ายสาระนะครับผม วันนี้นะฮะมาชมพระหลวงปู่ทวด พูดถึงหลวงปู่ทวดนะครับก็มีการสร้างอยู่ หลายวัด หลายพิธี หลายวาระ ตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่ปี 2497 นะครับจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ ในอนาคตนะ <laughs> หลวงปู่ทวดก็ต้องสร้างเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ประชาชนนะครับให้การศรัทธา เคารพศรัทธา มากมายนะครับผม ก็ เราก็นะฮะจะเห็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ โอ้หลายพิมพ์หลายแบบหลายวัดหลายสำนักหลายเนื้อด้วยนะครับหลายปีหลายวาระนะครับ ก็เรียกว่า มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงปู่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอย่างมากนะฮะก็เลยมีการสร้างหลายวัดหลายวาระเนาะนะครับ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนี่ความ เขาเรียกเป็นนิรันตรายนะครับ ความอะไรนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับผม ทีนี้เรามาดูนี่นะฮะหลวงปู่ทวดนะเคยเห็นไหม น่าจะเคยเห็นผ่านตากันบ้างนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหลวงปู่ทวดหลังพอรอนะฮะหลังตา ก็เรียกอะไรนะ ตราหลังเขาเรียกภาษาพระเครื่องเขาเรียกหลวงปู่ทวดหลังพอรอนะฮะก็คือ ได้พระปนามาภิไธยนะฮะพอรอนะฮะของเจ้าพระเพชรรัตน์นะฮะประทับอยู่ด้านหลังนะครับแบบองค์นี้นะฮะ จะเคยเห็นกันบ้างใช่ไหมฮะเพราะว่าพระก็น่าจะทำมา จำนวนเยอะอยู่ พอสมควรนะครับผม ทีนี้นะครับผมทีนี้ก็ ประวัติในการสร้างนะฮะเอาแบบคร่าวๆนะครับ คงจะไม่ได้เล่าละเอียดเนาะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิปแบบไม่ยาวนะฮะเดี๋ยวน่าเบื่อเอาแบบคร่าวๆเนาะ นะครับเขาบอกว่าพระรุ่นนี้นะฮะจัดสร้างที่กรุงเทพนะครับจัดสร้างที่กรุงเทพโดย หลวงพ่อเนน แต่พระนามท่านเต็มๆจำไม่ได้ <laughs> เรียกยากเนาะเอาง่ายๆคือว่าหลวงพ่อเนนนะ เจ้าอาวาสวัดศรีสุดาราม แถวบางกอกน้อยกรุงเทพนะฮะ อยากจะสร้างเพื่อ หาทุนมาบูรณะวัดเพราะว่าวัดสภาพวัดมีสภาพเสื่อมโทรม นะครับก็เลย เขาเรียกอะไรนะเลย ไป ขออนุญาต เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสไหม นะฮะในการ จัดสร้างเนี่ยนะฮะจัดสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ได้ พระราชานุญาตจากเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ในการ นำเรียกนะพระนามย่อนะฮะพรประทับด้านหลังนะฮะนะครับผม ก็ แล้วก็ ทาง แล้วก็ได้รับมวลสารแล้วก็ได้ไปขออนุญาตหลวงปู่อะไรนะ หลวงปู่นองวัดทรายขาวไหมหลวงปู่นองวัดทรายขาวนะฮะ ก็ได้มอบ พ่อผง <laughs> อะไรนะผงมวลสารเนี่ยผงมวลสารในการจัดสร้างเนี่ยมาประมาณปี๊บหนึ่ง ปี๊บหนึ่งนะฮะมวลสารเก่าเนี่ย ของอาจารย์นองเนี่ยวัดทรายขาวเนี่ยนะฮะ มา ปี๊บหนึ่งนะในการจัดสร้างเนาะเอาแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ ทำการ ปลุกเสกนะฮะที่ อุโบสถ วัดช้างให้ไหม กับที่วัดศรีสุดารามโดย มีหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่ออุตตมะก็ปลุกเสก หลวงปู่ทวดรุ่นนี้ด้วยนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ด้วยนะครับผม หลวงพ่ออุตตมะใช่ไหมฮะแล้วก็มาปลุกเสกแล้วก็เกจิอาจารย์ มากมายเนี่ยนะฮะ ปลุกเสกที่อุโบสถวัดช้างให้ด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วก็ทำการ แจกจ่ายเจ้าคณะจังหวัด นราธิวาสแจกจ่าย เสร็จนะฮะก็ท่านก็นำมากลับมากรุงเทพใช่ไหมฮะแล้วก็มาถวายเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ไปส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อ ให้เจ้าฟ้าเพชรรัตน์เนี่ยนะครับผม แจกจ่ายนะฮะเจ้าฟ้าให้เจ้าฟ้าเพชรรัตน์เนี่ยแจกจ่ายข้าราชบริพารนะฮะที่ ติดตามพระองค์นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ ท่านก็ <laughs> แจกจ่ายไปช่วยแล้วก็หาทุน จำหน่ายแล้วก็เอามาจำหน่ายในวัดนะฮะแล้วก็หาทุนบูรณะวัดแล้วก็สร้างโรงพยาบาล84พรรษาไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยเพราะว่า <laughs> ไม่ได้อ่าน แค่ ไม่ได้ทำเตรียมสคริปต์นะฮะ <laughs> บรรยายไปสดเลยนะฮะข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่ก็ คร่าวๆจะประมาณเนี้ยนะฮะผมนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะฮะก็เมื่อมีการแจกจ่ายอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ประชาชนทั่วไปก็ได้รับ เขาเรียกได้รับความนิยมนะฮะเนื่องด้วยว่าพระที่แจกจ่ายไปเนี่ยนะผู้ที่นำไป ขึ้นคอพึ่งพุทธคุณเนี่ยต่างก็มีประสบการณ์มากมายนะฮะเราจะเห็นในหนังสือพิมพ์ สิ่งพิมพ์ต่างๆเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้อยู่นะฮะหลวงปู่ทวดหลังพอรอเนี่ยเมื่อ ในผู้ที่ไปปฏิบัติงานอยู่ชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็แขวนรุ่นนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์เรื่อง ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะถ้าดูค้นดูใน Google นะฮะก็จะเห็น ประวัติ เขาเรียกนะประสบการณ์ของพระรุ่นนี้อยู่ ต่างๆในการเขาเรียกนะแคล้วคลาดปลอดภัยดังปาฏิหาริย์นะฮะก็ถือว่า เป็นพระที่ เขาเรียกอายุพระไม่เยอะก็เรียกเป็นพระใหม่เนาะเพราะว่าสร้างปี 2537นะครับพระรุ่นนี้นะครับสร้างปี 2537 นะครับก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะครับผมถือว่าเป็นพระใหม่อยู่นะฮะ ก็ มีประสบการณ์นะฮะแล้วก็ ผู้คนก็ต่างก็เขาเรียกนะ นิยมรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ นะครับผมแต่ว่าพระก็ทำมาเยอะนะฮะ ก็เจอได้ทั่วไปนะฮะ พิมพ์นี้รุ่นนี้เจอได้ทั่วไปนะครับก็จดจำนะฮะรูปทรงไว้นะฮะรูปทรงพระนะครับผม หลวงปู่ทวดด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังก็จะเป็น เขาเรียก พันตระ <laughs> โอ้เรียกไม่ถูกเนาะพระนาม สัญลักษณ์ สัญลักษณ์พระนาม เจ้าฟ้าเพชรรัตน์หรือหลังพอรอตัวย่ออักษรย่อเนาะถ้าชื่อเรียกตามรุ่นตามพศตามวัดก็เรียกว่าหลวงปู่ทวดหลังพอรอหลวงปู่ทวดหลังพอรอนะฮะ นะครับเป็นพระใหม่นะฮะจัดสร้างง่ายๆก็ได้มวลสารมาจากหลวงปู่นองนะฮะแล้วก็ มีเกจิ ปลูกเสกมากมายนะฮะแล้วก็ หลวงพ่ออุตมะก็ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย นะครับก็ถือว่า เรียกนะมีการจัดสร้างตรงตามตำรานะตรงตามตำราตรงมีวิธีพิธีการที่ถูกต้อง ตามตำรานะครับผม ดังนั้นพระก็ มีความอะไรนะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับหลวงปู่ทวดนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเรียกนะไม่ต้องหาราคาแพงนะฮะหาราคาหาพระที่เรียกนะพระแท้นะฮะราคาย่อมเยา รุ่นต่างๆนะขอแท้ไว้ก่อนอย่าง ถ้าแบบอย่างไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างหาไม่ได้จริงๆก็ หาอะไรนะวัดห้วยมงคลวัดห้วยมงคลก็ทำเยอะนะฮะก็ราคา ยังถูกอยู่นะฮะรุ่นนี้ก็ ราคายังไม่แพงนะฮะราคายังอยู่ที่ หลักร้อยอยู่นะฮะราคาหลักร้อยอยู่นะครับ หลักร้อยอยู่ 200-300 400 500อะไรประมาณนั้นนะฮะราคายังไม่แพงนะครับยังพอ จับต้องได้อยู่นะฮะเผลอๆไปเจอบ้านเพื่อน <laughs> เพื่อนให้ฟรี <laughs> นะไปเจอบ้านเพื่อนนะฮะจดจำรูปทรงไว้นะฮะใครที่ชอบเดินทางนะฮะชอบเดินทางเดินทางไกลเดินทางบ่อย นะครับหลวงปู่ทวดก็เป็นอีก พระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งที่ เรียกนะ ที่เป็นทางเลือก ของผู้ที่หาที่เรียกนะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อ ทำให้เราเนี่ย อุ่นใจเวลาเดินทาง เขาเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจ ในการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับจะได้ไม่ เรียกนะ ไม่ระแวง นะครับผมครับ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข นะครับผม ก็นี่นะฮะเห็นไหมขึ้นคอนะฮะแขวนขึ้นคอก็จะองค์ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ พระใหม่นะฮะแต่พิธีดีนะฮะแล้วก็มีความอุ่นใจนะฮะในการเลี่ยม ขึ้นคอพึ่งพุทธคุณนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนหลวงปู่ทวด หลายๆรุ่นไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นแรกหรอกนะฮะหลายๆรุ่นขอเป็นของแท้นะฮะของแท้พอได้ของแท้แล้วก็ รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นนะครับ เลี่ยมขึ้นคอเดินทางไปไหน ขึ้นเหนือลงใต้นะฮะ ก็ จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะขึ้นชื่ออยู่แล้วหลวงปู่ทวดนะฮะ ใครไม่รู้จักหลวงปู่ทวดในประเทศไทย <laughs> นะฮะก็ คนรู้จักทั่วไปนะครับผมมีประสบการณ์เพียบนะครับหลวงปู่ทวดเรื่องแคล้วคลาดนะครับผม นิรันตรายต่างๆเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปในการในคำว่า นิรันตรายหรือแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับผมส่วนประวัติหลวงปู่ทวดนะฮะก็ ค่อยไปศึกษาอีกทีเนาะ <laughs> นะครับก็หลวงปู่ทวดนะครับก็ ง่ายๆก็หลวงปู่ทวดก็เป็นพระอยู่ไป เรียกนะ อยู่ยุคปลายกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมฮะแล้วก็ถูกส่งมา รักษา มาเผยแผ่ทางภาคใต้นะฮะ โดยพระในยุคของพระเอกาทศรสนะฮะแล้วหลวงปู่ทวดก็ ราวๆปี 2497 96 97 ก็ได้มาประทับทรงผ่านร่าง หลวงปู่ทิมใช่ไหม หลวงปู่ทวดเป็นการ มาเล่าเรื่องราวผ่านการประทับทรงนะครับเป็นการพระที่มาทรง 100% นะครับโอ้นะก็นั้นก็เป็นประวัติคร่าวๆหลวงปู่ทวดเดี๋ยวค่อยไปศึกษาทีหลังนะฮะ นะครับส่วนรายการก็โอ้ ว่าจะทำคลิปสั้นๆยาวแล้ว <laughs> โอ้ว่าจะทำคลิปสั้นกลายเป็น10 นาทีแล้วอ้าวโอเคนะครับผม ก็สำหรับพระทวดหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะฮะผมก็ทำแค่นี้เนาะคร่าวๆนะครับส่วนใครที่ สนใจชื่นชอบก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม